ผมสวัสดีครับนะฮะวันนี้เราก็อยู่กับผมนะฮะ WPD คนเดิมเพิ่มเติมคือลากน้องมาเล่นด้วยสองตัวนี้ลากน้องพีนะฮะจากช่องอะไรนะ
วิชั่นครับวิชั่น
The Vision นะฮะแล้วก็ลากน้องตูดนะฮะที่เอามาเล่นด้วยกันบ่อยๆนะทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่จากคลิปเก่าๆนะฮะ
มีอยู่คลิปเดียวคลิปเก่าที่ไหนล่ะ
เอาเหรออ่าวันนี้เราอยู่กับเกม Left four Dead นะฮะ เพื่อนๆเกม
That is Jimmy Gibbs Junior, the greatest driver ever to climb into a stock car.
เดิม เพิ่มเติมคือน้องตูนเรานี่ขาวสวยมวยอึมนะฮะ
You just make the weirdest people famous.
มันเป็น mod ที่ผมมาลงนะทุก คน
That man is the pride of Georgia. If the laws of nature allowed it,
อะไรดีอะ
บอกเลยว่า mod ผม นี่แหลมมากทุก
I would bury that man's children.
คน น้องตูนเรานี่แบบอืมใส่กระโปรงนุ่งเดรสสีแดง
ใช่อะไรดีวะ โอ้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ได้อยู่
แหมแหมรู้สึกจะห้าวหาญเฮ้ยอย่าพกไม้กอล์ฟเหรอเดี๋ยวนี้หัดพกไม้กอล์ฟเฮ้ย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 มันโดน damage นะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเรื่อยนะไปเรื่อยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยกูยอมละกูยอม
เฮ้ย โหดกันเองเนาะ
กูยอมกูไม่สู้ก็ได้
ไม่ทันไรกูโหดกันเองซะแล้ว
โอเคนะทุกคน พร้อมยังพร้อมยังเอายาวอะไรไปยัง
ไป
มันมีปืนอะไรบ้างวะมีลูกซองลูกซองรัวเฮ้ยเล่นลูกซองดีกว่า
เอาไปเอาไป ลง
กูเล่นลูกซองดีกว่าวะ เฮ้ยไว้ใจพวกมึงได้ใช่ไหมกูเล่นลูกซองนะ
ไม่ไม่กูไว้ใจได้ตัวเหี้ยนี่คืออะไรวะ ออกทาง ไหนวะออกทางไหนอะ
I'm with you.
Jimmy Gibbs Junior is the man. I mean, I don't know anybody like that,
ทางนั้นเหรอ
ท
man.
โอเค
ำ ทำไมมันให้กูหยิบไม้กอล์ฟอย่าง
But there was this guy I knew.
เดียวเลยวะหมายความว่าไงวะ
He raced dirt tracks, not stock cars, but open wheel cars, you know? And
เอา
มามา
he won
แล้ว
ทุกคนมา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 
racing once. And a goat.
Ellis, sweetie,
ดูครับไปแล้ว
มันเปิดมันเปิดไฟยังไงวะ
So you reckon we should move on now?
ผู้เข้า หาร โอ้เชี่ย
เฮ้ยไม่ตายไม่ตาย
โอ้เฮ้ยกูว่ากูมีแน่
เฮ้ยมันเปิดไฟยังไงอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Come on, man. It's not funny anymore.
ทำอะไรเนี่ยตูนทำอะไร
กดเอฟกด
Shoot me again, I dare you.
ทำอะไร ไอตูนมันหาเรื่อง
ข้างหน้าน่าจะมีตัวใหญ่
เอาเลยมันเปิดไฟยังไงตัว G เหรอ
ตัว F ตัว F
ตัว F เหรอโอเคสวยเปิดละ เฮ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่งเบาๆนะเบาๆ
ไปดิไปที่ล่าไปที่ล่า
มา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  ทำอะไรกันอยู่เหวออยู่หรือไง
Hope somebody got out all right.
เฮ้ยเสียง Boomer
ไอชิด
เฮ้ยอ๋อไอเนี่ยที่เราต้องเนี่ยภารกิจมันเดี๋ยวมันจะให้เราไอ้นี่เว้ยมันจะให้เราหาถังน้ำมันเว้ย
ปืนเล็งได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
มามาเข้าลิฟต์เร็วเข้าลิฟต์เร็ว
ไม่ได้
เล็งยังไงวะ
ไม่ได้เล็งไม่ได้
Reloading.
ใส่มาทำไมเนี่ย
มาที่ล่า
ก
Looks like we're gonna have to save ourselves.
ด กดเลยเตรียมพร้อมนะเช็คกระสุนให้เรียบร้อยนะทุกคนเฮ้ยถังน้ำมันไอ้เหี้ยแล้วถังน้ำมันมันเพิ่ง
หา
ขึ้น
Hey, I got an idea. Jimmy Gibbs Junior
เอ๊ะอะไรวัน นั้นน
มันต้อง
ain't
ะ
ทิ้งกูไว้ข้าง
เก็บ
gonna mind if we borrow his
บนอันหนึ่ง
เก็บเก็บถังน้ำมันเว้ย
stock car. He's a very generous man.
กูจะไปเอาถังน้ำมันข้างบนอ่ะ
Son,
มันเดินขึ้น ได้มันมีทางขึ้นอยู่
you got a deal.
เว้ย
All right, I'm betting the gas tanks will probably be empty.
สิบ สามมาเลยเหรอวะ
We're gonna have to gas it up before we
ใช่ไอ้จำ
เฮ้ยโรเซ
haul ass.
เยอะมากอะ ทำไมมันเยอะจังวะปกติมันแค่
Doors open, run your ass off and find some gas.
เล่นคนเดียว
สิบสาม เฮ้ย ขี้โกงมันเนี่ยไอ้ยี่สิบสามวะ
ได้เจอบอสรัวๆแน่กูบอกเลย
Hey, got a can.
เว้ยเนี่ย
เอางี้เอางี้เรารีบเก็บเอาถังน้ำมัน มากองกองไว้แล้วค่อย
เฮ้ย บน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 
แล้วค่อย เติมทีเดียว
I'll be driving you real soon, girl.
โอเคหนึ่งแล้ว
ผมวิ่งอยู่ผมวิ่งอยู่
มาแล้วมาแล้ว
ผมวิ่งจัดเต็มผมวิ่งจัดเต็ม ผมวิ่งจัดเต็มแล้วทุกคน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนโดน
ไอ้ฮิตชิบหายโอ้โห
โอ้ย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 อ้าโดนกระชากแหวะ โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยกูว่ามันมัน มันไม่ใช่อย่างที่เราคิด เดี๋ยวขึ้นแบบ
A few moments later.
มึงอยู่ใกล้บอสบอสอยู่ข้างหน้าเอื้อ ตายหมดไอ้สัส
อะไรกันวะเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่ไอ้กูเชื่อว่าระดับมันยากไปเปล่าวะพี่มึงปรับระดับยากเกินไปเปล่า
I'll be damned, that is Jimmy Gibbs Junior
ไม่มี หลอนหลอนยาวเว้ยเหี้ยกู
Oh, shit, man, we missed him.
เอาเหรอมึงไม่ได้ปรับระดับให้มันยากขึ้นเหรอ
This apocalypse starting to piss me off.
ไม่เกี่ยวกันนะ
เฮ้ยกูว่าเราต้องแยกกันไปเก็บไว้จริงๆนะ <laughs> ไปกันเป็นกลุ่มไม่เห็นรอดเลยอ่ะ
ไหนไอสัตว์ไม่ได้เป็นกลุ่มเลยตะเกีย
เอาเหรอกระจัดกระจายสินะมาเอาใหม่เอาใหม่ รอบ
ไปละไอ้เหี้ยกูไปละ
รอบนี้ต้องเล่นเป็นระบบละ
ผลแรก
I hope somebody got out all right.
<laughs> เราจะผ่านไหมเนี่ยด่านนี้เนี่ย
โอ้ย
Reloading!
มึงจะวิ่งผ่านไปได้นะเพื่อน
สอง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 เชื่อกูไปแบบสองสอง
So,
มันจะไปแบบสองสองยังไงอีก
มันไม่มีคนอยู่ไง
เอออีกคนนึงมัน เอ็น พี ซี
now's the time.
มึงก็ไป
I think I got one.
บีซีไง กู
โอ้
Let's go find him.
ไป
Get stock corn.
โห เอ็น พี ซี มันไม่ได้ตามกูมันตามมึ
We get that thing gassed up, we will drive out of here.
ง
Normally I wouldn't do this.
เอ็น พี ซี มันตามหัวห้องเว้ยมันไม่ได้ตาม
Ain't gonna mind.
แกต้องไปกับ เอ็น พี ซีเว้ย
Wherever he is, Coach, he's proud of you.
ทำไมกู ต้องไปกับเอ็น พี ซี วะกูไม่เข้าใจ
Okay, now this ain't the first time I tried to peel out of a car truck.
ไปเก็บชั้นบนก่อนเก็บเก็บชั้นบนให้ หมดก่อนไอ้เหี้ยข้าง ล่างเดี๋ยวค่อยมาเก็บ
Turns out they usually leave the gas tanks empty for
เราเ
เขียนงั้น
such an eventuality.
ราควรเราควรเก็บควรเก็บ
We gonna have to gas up.
แล้วโยนลงโยนลงอ่ะ
วิ่งแล้ววิ่งเข้าบนเลยนะ
โอเคโอเค
มา
ไปชั้นสองเลยไปชั้นสองเลย
I hear Spitter.
ไปเลยไปเลยไปเลยไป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 ปล่อย N เอ็น พี ซี มันอยู่ไป
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยโรเซ่
เก็บเก็บเก็บ
ขึ้นมาโรเซ่ไอ้เหี้ย
โอเค
อุ้ย
ตรงนี้ก็มียานี่หว่า
โดนดึงไอ้เวน โดนดึงโดนดึงโดนดึง
อยู่ไหนวะ
สโมกกิ้งข้างล่าง
ในหลืบอะหลืบดำหลืบดำ
อยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหน เจอแล้วไปไหน โอ้โหโดนดึงลงข้างล่างเนี่ยนะ
เออ ไปรีบไปรีบไป
รีบ
อุ้ยแทงมัน
อุ้ยตกไอ้เหี้ย มาถอยมาถอยมา
ใครใครมีลูกซองบ้างวะ โอ้ยโอ้โหน็อก โดนก้อนหิน เอ้ยเอ้ยเอ้ยชุบหน่อย ระวังระวังระวังโดนมันโยนหินมันโยนหินระวัง โอ้ยพี่ เฮ้ยต้องเคลียร์แทงต้องเคลียร์แทงไม่งั้นตาย
เชี่ยกูตายเนี่ย
พี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมาเร็ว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  เชี่ยเอ้ย โอเคแทงตายแทงตายแทงตาย
ระวังระวังข้างหลังระวังข้างหลัง
โอ้ยโอ้ยเชี่ยโดนเชี่ยอะไรวะ โอ้ย อ่ะ จะฮิวไม่ได้ฮิวเลยขอฮิวก่อน
ใครมันยิงตอนนี้
ผม เออชัวร์ โอ้ยตูนยิงกูทำไมกูจะตายอยู่แล้วปืนก็ไม่มี
ลงไปที่หมดแล้วฝั่งเนี่ยลงไป
ลงอยู่ลงอยู่ลงอยู่ จะลงมาเปลี่ยนปืนด้วยเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
เอ็น พี ซี มันตายแล้วมันเกิดตรงไหนวะเนี่ยจะได้ไปเอามันมาช่วยเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยจังหวะเปลี่ยนกระสุนเนี่ยนะ ช่วยอยู่พี่ โอเคออกได้แล้ว อ่า <laughs> อะไรวะเนี่ยอยู่ อ่า อ่าโอ๊ย
รอให้หน่อยรอให้หน่อย
รออยู่รออยู่รออยู่ อ่ะ โอ้โหสิบกว่าอันเพิ่ง Boomer โอเคเคลียร์ โอ้ยอยากได้ซามูไรมากเลยอะ
แมนมันไหน
A few moments later.
ลูกปืนหมดเถอะ อ่ะ
อย่านะ
โอ้โหมาเรื่อยๆเลย
All right, that's better.
ไอ้เหี้ยไอ้ตัวไอ้ตัวชักชักว่าวไอ้ตัวชักว่าวไอ้เหี้ย
เออ
ช้าๆก็จะมาเรื่อยๆแหละมันไม่มี
ไอ ไอพี่ล้มอีกแล้ว
อ่า World War Z หรอก
<laughs> เออ ด่านนี้อ้อ เรียบร้อย เฝ้าพระอินทร์
รอ
โอ
รอทั้ง้คู่
โอ้ โอ้ต้องวางแผนใหม่ <laughs> ต้องวางแผนใหม่อ่ะเราเราต้องนั่งคุยกันเว้ย
ดีแล้วอะไรไม่รู้ยืนลีลาไอ้สัส
<laughs>
เหี้ย
เออกูได้วุธระยะประชิดไล่สัตว์ กู จะทุบหน้าให้
Who the hell is Jimmy Gibbs Junior?
Oh, hey, Jimmy Gibbs.
I'm getting sick of looking at this guy's face.
ต้องใช้มา ลองใช้ปืนที่มันยิงทะลุดูดิมันจะเป็นยังไง
Well, trust me, in these parts, he's as famous as Elvis
เหี้ยเหี้ย
or the president.
That man is an American hero.
จะผ่านไหมเนี่ย <laughs> จะ ผ่านไหมเนี่ยด่าน
I would take a bullet for that man.
นี้เนี่ย
Amen.
Hey, man, we should keep going.
ไอ้เหี้ยแค่เริ่มไม่โดนโดนตบขนาดนี้
Man, this is... This is awful.
เราไม่ควรใช้ไอ้นี่เว้ยเราไม่ควรใช้ปืน <laughs> คือใช้ได้แหละไอ้เหี้ยปืนอะดูดูดูไอโลโลเซ่ดูมันดูมัน
อีอี
All right, so
<laughs> มันคือ เอ็นพี
getting evac ain't happening.
ซี
ง งง
Anybody got an idea? Now's the time.
Hey, I've got an idea.
เฮ้ย
Jimmy Gibbs Junior ain't gonna mind if we borrow his stock car.
เรา เรากำลังแบบ ไล่ระดับไป เรื่อยๆเว้ยเมื่อกี้ แปดใช่ไหมเมื่อกี้ห้า
He's a very generous man.
เอ อ
Normally, I wouldn't
แป ด
ห้าแปด
agree to do this,
แล้วก็สิบ
เว้ยรอบ
but in these circumstances,
รอบนี้ต้องสิบเว้ย
I think Mister Gibbs Junior ain't gonna mind.
สิบ สามสิบสามรอบนี้ต้องสิบสาม
Wherever he is, Coach,
เอาง่ายๆ เลยตูนออกไปปุ๊บมึงหยิบเอาอันอันใกล้ๆเนี่ยไปเติมเลย
he's proud of you. All right, I'm betting the gas tanks will probably be empty.
ไม่ไม่
We're gonna have to gas it up before we haul ass.
เราจะไปกันเป็น กลุ่มเว้ย
I think the little guy's onto something.
ยิงกันยับไอ้
If we see a Jimmy Gibbs
เหี้ย
เอ
zombie,
อ
somebody else is gonna have to kill him.
Hell, I'll do it.
แป๊บนึงกูขอ
Got a can.
แอ
I got this one.
<laughs> พี่ตามไอ้ตูนเลยพี่
Hey, Hunter on Nick.
อ่ะ
เชี่ย
โอ๊ย
Hey, watch out!
มึงคลิกขวาแล้วไม่เป็นเรื่องไงเนี่ยเวลาช่วยเพื่อนเนี่ยฮะ
Grabbing this here sniper rifle.
Gotta reload.
ไปไป
Reloading.
มาดิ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 วิ่งไปตูนเหมือนได้เหมือนได้ยินไอตัวไอตัวลิ้นอะ
Tank in this thing.
I got one. I can't wait to get behind the wheel of you, darling. We still need ten more.
ไป ออกไป
ไปไปขึ้นไปบนขึ้นไปบน
ไปที ทีละสองทีละสอง
Reloading.
ขึ้นที่เดียวกันไป
โอเคโอเค
เฮ้ยเนี่ยอันเนี้ยควรจะง่ายเว้ยเนี่ย
I got a can.
ไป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 
เก็บทีละสอง
ลงมาเติมเลยลงมาเติมเลยอย่าไปเร็วดิอย่าไปเร็วดิมามามาตูนมามามา
เฮ้ยจ็อกกิ้งจ็อกกิ้ง
แตกแตกแตก
น้ำมัน
Got a can.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูเองกูเองกูเอง คุมกันกู
โอ้ยถังน้ำมันกูคุย อ๋อได้แล้วด้วย
วนเนี่ยกูวนเนี่ยไปดิ
ยิงกันยิง
โยนเหรอโยนเหรอกูหลบมุมได้กูหลบมุมได้ไอ้สัตว์
บูมเมอร์
เฮ้ยมันขึ้นไปหาพวกมึงมันขึ้นไปหาพวกมึงมันไม่สนใจกู
โอ้ยเหี้ยตรงไหน
เฮ้ยมันยังสนอยู่นี่หว่า
เฮ้ยสองตัวเลยเหรอไอ้เหี้ย Charger กับ Boomer ไอ้สัส
ไม่ใช่ Charger อะไรไอ้เหี้ยแทงไอ้เหี้ยนี่แทง แทงตายแทงตาย
โอ้โหไอ้เหี้ย
ลุงครบครบหน่อยครบหน่อย
ครบข้างล่างอยู่ดักข้างล่างเนี่ยไม่ให้ขึ้นไปหาพวกแกเนี่ย เคลียร์ข้างบนเลย
ไปเลยไปเลย
ไม่หมดเสร็จแล้วหมดเสร็จแล้ว
ไปไปไปลงไปลงไปลงไป
เอ้ยมันเหลืออีกถังนึงนะ
อีกทางนึงอยู่ไหน
บนเหลืออีกถังนึง อยู่เดินเข้าไปลึกๆเลย
ของของกูไม่เห็นอะ
One more for the gas tank.
อย่างเอ้ยมันวิ่งมาแล้วขึ้นก่อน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 
ไปไปไปขึ้นไปขึ้นไปอุ้ย
ลุงขึ้นมา
ขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ตามหลังให้ไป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 
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอเคโอเค
ได้แล้ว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 
ลุง อักอักอักยิง
หลัง
เคลียร์อยู่เคลียร์เคลียร์เคลียร์ทางเดินอยู่
หลังกู
เออเออก็มาดิก็มาดิ
กู กูดาว
ไอ้สัตว์
ไอ้เชี่ยมึงโดดลงทำเชี่ยอะไรเนี่ย
กูไม่คิดว่ากูอ่อนแอถึงขนาดโดดลงแล้วก็เจ็บตัวไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เชี่ยเลือดไม่เต็มสักคนอ่ะบ้า ขนาดเลือดเต็มโดดแล้วยังต้องคิดเลยไอ้เชี่ย
หลังหลัง
อ้าว
โอ้ยเหี้ย
เอาเอา ไอ้เหี้ยนี่หลบมุมไอ้เหี้ยนี่หลบมุม ไปไหนมึงอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยเช็คกี้ไอ้เหี้ยอ้ากูโดนกูโดนไอ้โลเซ่กูสามมาช่วยมึง
กี้ ไปไปไปอีกฝั่งอีกฝั่ง
ไปฝั่งนู้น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 ไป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 
เจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
ขึ้นตรงไหนขึ้น
ขึ้นไหนขึ้นตรง
ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ตรงนี้
กูนำกูนำกูนำ
ขึ้นมาขึ้นมาตูน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรับเลยรับก่อนมารับกูก่อน
A few moments later.
ของอ่ะ
อ่าเลือดมันอยู่ที่เพื่อนอ่ะ เลือดอยู่ที่เพื่อน
โอ้โหเอ้ยเรียบร้อยไอสัตว์กูโดนห้อยละ โอ้คอหักตายเออ อะไรวะเนี่ย
หัวร้อนไอ้สัตว์
ต้องต้องเอาให้ผ่านเว้ย
ไม่ผ่าน
ไปเอาที่
มันต้องเอาให้ผ่าน
ไปเอาที่
มึง
Jimmy Gibbs Junior
ไปเอาที่ไกลๆก่อนเชื่อกู
ไปเอาอันข้างบนก่อน
I'm getting sick of
เอาอันข้างบนก่อนเลย
หลังมาไอ้เหี้ยเริ่มไม่ตามกันแล้วไอ้เหี้ย
face.
Well, trust me, in these parts, he's as famous as
มาเอาใหม่เอาใหม่เราเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เราต้องไปเอาข้างบนก่อนไอ้ที่มันอยู่จุด
or the president.
No, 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 hold on.
สูงสุดอะ
You've been making jokes about Savannah all day, and I held my tongue, but don't belittle Jimmy Gibbs Junior
เวน เอ้ย
ไม่ ต้องเติมเลยอัน
That man is a living legend.
แรกอะอันที่เราออกลิฟต์ไปคือไม่ต้องเติมไม่ต้องสนใจเราไปเอาอันบนก่อนเลย
โอ้ยโรเซ่ถือเป็ดนะ
Reload.
Man,
ไอ้แม่งถือซามูไรไว้สัตว์
this is this is awful.
กูได้ยินเสียงนะแน่มา
โอ้โห
Well, if you're looking for ideas,
มาเอามา
โหข้างล่างอ่ะเราต้อนรับกลับเลย มึงเลย
because I got a good one.
เฮ้ยอยู่ข้าง
Listen up.
<laughs>
ล่างหมดอยู่ข้างล่างหมดไอ้เหี้ย
You see that poster?
มี มีมีมีอยู่
Says you can get your picture taken with Jimmy Gibbs' stock car.
บนมีอยู่บน
Now all we gotta do is find it and gas it up, and I will
ที่เดิมเลยปะ เนี่ยไอ้เหี้ย
ที่เดิม
ใช่
drive it out of here.
Well, it beats my idea.
เอาเอาที่บน
มันต้อง
Staying here, dying in the mall.
สุดกัน เอาบนสุดกัน
มันต้องขึ้นชั้น
Okay, now this ain't the first time I tried to peel out of a car show.
สามฝั่งนู้นน่ะ
Turns out they usually leave the gas tanks empty for such an eventuality.
ใช่ปะหรือว่าชั้น นี้วะ
We gonna have to gas it up.
ฝั่งนู้นต้องขึ้นฝั่งนู้นเดี๋ยวกูลองวิ่งไปดูพวกมึงเอาเอาอันอยู่ใกล้ๆก่อนเดี๋ยวกูวิ่งไปเชิงดูเชิงก่อน
One hour later.
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันไปน็อกอยู่บนน่ะโอ้ยต้นไอ้เชี่ยเอ้ยโอ้ยแทงมาอีกเชี่ยเอ้ยโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ผี
พลาดไม่เข้าเรื่องเลยไอ้เหี้ย
เซ่มาแล้ว
ไอ้ตูนตูนพยายามหนีพยายามโอ้
โอ้โหไอ้เหี้ยพีมึงไปทำไม
กูไม่เข้าใจว่ะไอ้เหี้ยตามก็ตามกันมาโอ้อะไรเนี่ยพี่
เหี้ยพีโยนเกมไอ้สัส
ช่วยคนก่อนยิง
I owe you one.
เร็วเร็ว
เร็วเร็วกูล่อแทงอยู่กูล่อแทงอยู่
เข้าเข้าเข้า
กูล่อแทงอยู่เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
เดินเดินไม่ได้
เข้ามาเข้ามาอีกนิดเดียวโอ้ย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 
กูวิ่ง
ตายโคตรควายเลยไอ้สัส
ไอพีโยนเกมไอ้สัส
One hour later.
มึงเป็นเจนไอสัตว์
บอกเลยว่ายากว่ะด่านนี้จริงๆมามามา
This ain't the first time I tried to peel out of a car show.
ทิ้งเพื่อนละไอ้เหี้ย
มาละมา ละมาละ
Turns out they usually leave the gas tanks empty for
เฮ้ย
เฮ้ย
such an eventuality.
เฮ้ย
We gonna have to gas it up.
มึงยิงกูเลยเหรอ
ไม่โรเซ่มันยิงมอนข้างนอก
มันยิงผี
Not me. That man's like a father to me.
มาแล้วมันมาแล้ว
อืม
มีคนยิงแล้วมีคนยิงแล้ว
อะโคโตโต
โอ้ยโอ้โห mini boss สามตัวอยู่ด้วยกันแก
อ้าวมีคน คนอยู่คนเดียว
ไม่ mini boss
อยู่หลังอยู่หลังหลังขายของด้วยช่วยไม่ได้เรียบร้อย
กู
ครับ
mini boss สามตัวอยู่ด้วยกัน
แค่เริ่มมาผมก็ดีแล้วครับ
โทษโทษ mini boss สามตัวอยู่อยู่ด้วยกันน่ะ
Come on, man.
หลัง
ไปไปไป งั้นคุ้มกันหน่อยแล้วกัน
มึงไม่เติมเลือดไว้เหี้ย
Got another can in the tank.
ไปไปไป
Still need ten more.
ไปนู่นไปนู่นไปบน
กูมาติล่า
ไปเลยพี่ตามไอตูนติดๆไปเลยเดี๋ยวนี่ดูหลังให้ ผ่านหัวกูไป บอสมาอีกนะ
ต้องขึ้นต้องขึ้นมาก่อนต้องขึ้นมาก่อนเออ
บอสมาอีกบอสมาอีก เฮ้ย ตูนอย่า
Charger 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 Charger
ตูนตูนถอยมา
Charger แตก
ดูบอสด้วยดูบอสด้วยบอสอยู่ไหนโอ้ยโอ้ยโอ้โหมาจากไหนวะเนี่ยมันเพิ่ง spawn อะ โอ้เดินตามหลังกันมาติดขนาดเดินตามหลังกันมาติดติดแล้วแทงแทงแทงถอยถอยถอย โอ้ยโอ้โหอัดมุมอย่างนี้อัดมุมอย่างนี้ก็ฝันดีอย่างเดียวอะ อ๋อ
Hey, thanks a lot.
โอ้ สวยอย่างวะ
ไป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 
I gotta heal.
ไปเลยไปเลยไปเลย
Reloading.
ไปเลยไปเลยไปเลย
อ้าวถังน้ำมันถังน้ำมัน
อีกอันหนึ่งข้างใน มีที่ลงที่อื่นปะ อย่าโยนอย่าโยนหยิบมาหยิบมา
ถึงไม่มีเลือดแล้ว เฮ้ยแจ็คกี้แจ็คกี้
ไปไป แจ็คกี้แจ็คกี้แจ็คกี้เก็บเก็บมาเก็บมาเก็บมา โอ้ยโอ้โหโดนกันหมดแตกแตก
ชาร์จ เกียร์หน่อยเปลี่ยนกระสุน
โอเคโอเคเก็บไปเก็บไป
เร็ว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 
ลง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  ลงลงตูนลงไป โดดโดดโดด
นู่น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 ฝั่งนู้นฝั่งนู้นละฝั่งนี้เฮ้ยฝั่งนี้ไม่เหลือแล้วปะหรือว่าเหลืออยู่วะ
ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นฝั่งนี้ไม่มี
ไม่เหลือ ทางนี้ทางนี้
ไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลือละไม่เหลือละ
อยู่ในสุดนู่น ไปไหนไปไหนขึ้นมาขึ้นมา พี่
ยาแปวยาแปวยายาขึ้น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 
ไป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 
นี่กระป๋องเดียวไอ้เหี้ยตรงนู้น
แจ็คกี้นะแจ็คกี้นะแจ็คกี้นะ
ไปนู่นไปนู่นไปนู่นคนนึงเร็ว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 เดี๋ยวกูกันให้
Boomer ว่ะ
ไปนู่นสองเลยไปนู่นสองเลยเดี๋ยวกู
Look out! Reloading.
อีเวนโรเซ่
มามามาลงมาทุกคน
ที่โดนที่โดน เพื่อนโดนเพื่อนโดน
โรเซ่โดนโรเซ่โดน
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังไปช่วยมัน ตูนตูนเอาลงมาลงมาลงมา
I'm a reload.
สองอันสุดท้าย
อยู่ข้างในสุดฝั่งนู้น
รู้นะว่าเขาวิ่งไปยังไง
ขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใกล้ๆเลยตามมาตามมา ตามมาตามมา
เพื่อนจะโดนนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนร้องนี่เพื่อนจะโดน
พี่พี่ขึ้นมาเร็ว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 
ไปลุงไปลุงเราเราไปกันก่อนเราไปกัน
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ลุงผิดทางผิดทาง
ฮะเอาผิดทางเหรอ เอามันอยู่
มันต้องชั้นสองมันต้องฝั่งนู้นไม่ใช่ฝั่งนี้
เอาเหรอ
กูไปถูกแล้วมันมานี่
โรเซ่ตาย
รีบมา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 
เออ โอเคโอเค เฮ้ยไอตัวดึงไอตัวดึงไอตัวดึง ไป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  พี่พี่
เร็วกูอยู่คนเดียวเนี่ย
กำลังไปกำลังไป เหมือนเหมือนเหมือนตัวดึงจะหมายหัวว่ะ มันอยู่ข้างบนอ่ะ
มาหน่อยมาหน่อย
ลิ้นไม่ยาวนะนี่
เฮ้ยบอสมา ดักหน้าปะเนี่ย ไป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 
อุ้ย
แทงมา
กูโดน กิน กินสเตย์ กินสเตย์แล้วมาหยิบมาหยิบคนนึง
I got this can.
ชนะเลยชนะเลยชนะเลยเร็วเร็วเร็วมาทางนี้
ไอ้เหี้ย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 
ไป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 เร็วเร็วเร็ว ลงชั้นลงชั้นสองอ่ะมัน มันมีมุมให้โดดอยู่
ที่ลงอยู่มีมีที่ลงมีที่ลงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ลงไปลงไป
อุ้ยระวังหิน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูหยิบมาแล้วกูหยิบมาแล้ว
ไปเลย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  ยื้อให้อยู่
กูเติมกูเติมแบบจัดเต็มกูเติมจัดเต็ม
เร็วพี่เร็วเร็วคุ้มกันกูคุ้มกันกู พี่คุ้มกันกู โอเคมามาตูนมา
กูไม่ได้
มามาตูนเร็ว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  เร็วเอว โอ้โห โอ้โห ผ่านสักที สุดยอดตูมชนไปเลยยาฮู <laughs> ด่านเดียวเล่นเป็นชั่วโมง <laughs>
เหี้ย
ในที่สุดเออด่านเดียวเล่นเป็นชั่วโมงไว้อะไรให้กับไอ้ตูน ไอ้ตูนตาย
แม่งวิ่งมาอีกนิดเดียวอ่ะนิดเดียว
ตูน ไอ้ตูนไอ้ตูนตายไว้อะไรให้กับไอ้ตูน ขึ้นชื่อด้วยนะเมื่อกี้ โอเคโอเคสำหรับด่านนี้ก็จบไปนะครับท่านผู้ชมโอเคครับเอาไว้
โอเคโอเค ไปไป
ด่านหน้านะครับตอนนี้พวกผมไม่ไหวกันแล้ว <laughs> เล่นมาเป็นชั่วโมงแล้วฮะโอเคครับเดี๋ยวรอ อี พี หน้านะครับสำหรับด่านต่อไปครับผมครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ